สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับประจำวันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติ มีข้อมูลดีๆให้แฟนคลับเข้าไปศึกษานะครับราคาเรทเปิดมา ก่อนวันชก2วัน3วันนะครับเราเข้าไปศึกษาไปเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบ ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเรานะครับเมื่อช่วงนี้ เราต้องมีตัวช่วยนะครับเพราะว่าตัดสินค้านสายตาบ่อยตัดสิน สวนราคาตัดสินค้านสายตา แล้วก็ช่วงหลังนี้แทบไม่มีจุดยืนนะครับสำหรับกรรมการ ที่ผ่านมา @PK24 ช่วยเราได้นะครับที่นี่100 ละบาท200 ละบาทเปิดให้เราได้ออกตัวบังทุนนะครับเราใช้สิ่งดีๆที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีไม่ต้องไปเสียเงินค่าเปิด user 200 300ไม่ต้องไปเสียเงินฟังโทรฟัง rate นะครับที่นี่ฟรี สมัครฟรีหากไม่เข้าใจหรือติดขัดตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลา 093 005 0480 นะครับ 093 005 0480 ผมพร้อมที่จะคำแนะนำตลอดเวลานะครับมวยช่วงนี้อันตราย เราเป็นตัวแทนของครอบครัวนะครับหาเงินหาทองเราจะต้องมีข้อมูลต่างๆไว้ศึกษา ต่อไปมาดูคู่มวยในวันนี้นะครับคู่แรกนั้นเพชรทองคำเดชเพชรสีทองวันนี้เปิดโอกาสให้ทางด้านสตังทองช.ห้าพยัคฆ์ แก้มือกันอีกครั้งนะครับพิกัด121 ปอนด์ คู่นี้เคยชกกันมาเป็นทางด้านเพชรทองคำ เบียดชนะคะแนนมา ทั้งที่หมดยก5ในเป็นรองนะครับแล้วก็3ยกนี่เป็นรองถึง 7 1 8 1 เลยนะครับ วันนี้มาแก้มือกันอีกครั้ง ส่วนคู่ที่2ครับยอดกิติทอเทพสุทินวันนี้ก็เปิดโอกาสให้ทางด้านอภิเดช โดยทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนัก123 ปอนด์ ส่วนคู่ที่3เพชรสมหมายสอสมหมายวันนี้พบกับรุ่นพี่จอมเก๋าอย่างทางด้านจักรดาวเพชรเกียรติเพชรพิกัดน้ำหนัก118 ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองวันนี้ตอมหนัก2ปอนด์ให้กับเพชรเสตู่สอเทระพัฒน์พิกัด133ต่อ135 ปอนด์ ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับเมื่อเช้านี้เพชรทองคำมา121 ปอนด์เท่าพิกัดส่วนสตางค์ทองก็มา121 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่2ยอดกิติทอเทพสุทินมา 123.2 ลดไป 0.2 ส่วนอภิเดชมา 123 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่3เพชรสมหมายมา 118 ปอนด์เท่าพิกัดแล้วก็จักรดาวก็มา 118 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ส่วนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองเมื่อเช้ามา 132 ปอนด์นะครับต่อเข้า2ปอนด์เมื่อเช้ายังมาขาดอีกนะครับมา 132 ปอนด์ เท่ากับต่ออย่างน้อย3ปอนด์แล้วนะครับกิโลกว่าๆ ส่วนคู่ชกคือเพชรเสตู่มา 135.6 ลดไป 0.6 โอ้ ต่อกันเกือบ2โลเลยนะครับมวยคู่นี้ ต่อ2ปอนด์เป็นต่อเกือบ4โลแล้ว ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นเรทเปิดมาใหม่ๆอยู่ที่ใครต่อรอง เวลานี้เพชรทองคำเป็นต่อที่19นะครับเคยพลิกชนะมา ส่วนคู่ที่2ยอดกิติทอเทพสุทินเป็นต่ออยู่ที่54นะครับยอดกิติได้นับ8ยก3แล้วก็เป็นต่อ54เพชรสมหมายกับจักรดาวนะครับเพชรสมหมายเป็นต่ออยู่ที่21ไหลไป52แล้วนะครับเพชรสมหมายฝีมือดีกว่าและเร็วกว่าไหลไป52ส่วนเด่นพยัคฆ์สิทธิ์ซ้อนี้เด่นนี้เป็นต่อ53นะครับเด่นพยัคฆ์เป็นต่อ53เป็นราคาเรท ประจำวันนี้นะครับต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นเพชรทองคำเดชเพชรสีทองพบกับสตังทองนะครับเพชรทองคำนี่สูงยาวตีนหน้าหนักแรงเข่าในเหนียวหนึบคล้องตีจับตีวันนี้น้ำหนักมาดีด้วยเคยชนะมาวันนั้นต่อยกันมาเนี่ยสตังทองเป็นต่อ 7181 แต่ก็หมดยก5เป็นต่อนิดๆกรรมการก็ชูมือให้ทางด้านเพชรทองคำชนะไปแต่วันนั้นเพชรทองคำต่อปอนด์หนึ่งสตังทองมาแทนนะครับวันนี้เป็นมวยในรายการทั้งคู่ น้ำหนักเท่ากัน รูปร่างสูงใหญ่อยู่ที่เพชรทองคำตีนซ้ายหนักแรง ส่วนสตังทองมีฮุกซ้ายต่อยท้องสลับใบหน้าเข่าในเหนียวหนึบเช่นเดียวกัน คู่นี้ผมยังชอบไปที่รูปร่างสูงใหญ่ เข่าในเหนียวหนึบแล้วก็หน้าเสือเดชเพชรสีทองที่นี่ก็ไม่เป็นรองชอห้าพยัคฆ์เช่นเดียวกัน เข้าไปแล้วอย่าลืมบอกตัวบังทุนนะครับใหญ่ๆไปก่อนแน่นอน จะแพ้คงพลิกแพ้ท้ายๆก็บังเอานะครับส่วนคู่ที่2ยอดกิติกับอภิเดช ยอดกิตินี่ตีนซ้ายหนักแรงครับมันหนักศอกคม กระดูกการผ่านมวยดีส่วนอภิเดชนี่เข่าในเหนียวหนึบครับเดินจับเดินตี เรทเปิดไม้ทางด้านยอดกิติเป็นต่อ 5-4 คู่นี้นะครับเข่าในอยู่ที่อภิเดชตีนหนักแรงส่วนยอดกิติถอยตั้งรับ ตีนซ้ายเนียนมีหมัดมีศอกเสริม มวยเข่ามวยเตะนะครับเดินจับเดินตีเดินคล้องเนี่ย ผมมองว่าอาจจะพลาดโดนหมัดโดนศอกร่วงหล่นได้อีก ผมชอบไปที่ยอดกิติทอเทพสุทินวันนี้ลุ้นน้ำนอกได้ด้วย น่าจะย้ำแค้นอีกครั้งนะครับ ส่วนคู่เอกของรายการวันนี้เพชรสมัยสอสมัยกับจักรดาวเพชรเกียรติเพชรเพชรสมัยนี่ซ้อมอยู่ที่หมวดดับลำปางนะครับอยู่กับหมวดดับลำปาง ฝีมือดีหลากหลายรวดเร็วนะครับเป็นมวยฝีมือฉลาดส่วนจักรดาวเดินจับเดินตีแข็งแกร่งเดินต่อยท้องสลับใบหน้าเข่าในเหนียวหนึบนะครับอายุ 31-32 ปีแล้วนะครับ ซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชร วันนี้ต้นๆเนี่ยเพชรสมัยไปก่อนแน่นอนเพราะว่าฉลาดรวดเร็ว ตีนเนียนนะครับจะแพ้ก็คือพลิกแพ้เข่าในท้ายๆ แต่ว่าจากดาวเดินจับเดินตีผมคิดว่าน่าจะโดนศอกโดนหมัด มีโอกาสแตกมีโอกาสร่วงหล่น ราคาไหลไปทางนั้นเพชรสมหมายก็ตัวบังทุนเอานะครับไม่เป็นที่เด็ดวันนี้เพชรสมหมายสอสมหมายถ้าจะแพ้คือพลิกแพ้ราคาแพงเวทีสยามอ้อมน้อยแคบนะครับอาจจะไปไม่รอดแต่ว่าก็บังกินเอานะครับผมก็ยังมองว่าเพชรสมัยดีกว่าอาจจะม้วนเดียวจบนะครับ คู่ปิดท้ายรายการวันนี้เด่นพยัคฆ์ศิษย์ซ้อนี้นะครับต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ให้กับเพชรเสตู เด่นพยัคฆ์นี่ร่างกายดีหนักแรงนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะครับประเภทเป็นนักมวยทั้งตระกูล วันนี้เจอกับเพชรเสตูซึ่งหนักแรงแต่ว่าช้า วันนี้นะครับต่อน้ำหนัก2 ปอนด์ แต่จริงๆแล้วเกือบ4 ปอนด์เลยนะครับ เด่นพยัคฆ์น้ำหนักมาขาดอีก เหมือนจะใสๆแต่ไม่ใสแล้วนะครับเวลานี้ ต้นๆเนี่ยไปก่อนแน่นอนแต่ว่าท้ายๆความใหญ่ความหนักแรง เป็นมวยที่น่ารองครับวันนี้เพชรเสตูสอเทรพัฒน์นะครับเพราะว่าเด่นพยัคฆ์ฝีมือดีก็จริง รุ่นน้องน้ำหนักมาขาด การทำน้ำหนักมาไม่ดีวันนี้ อาจจะพลิกแพ้ได้ผมอยากให้ลงตัวลองไปที่เพชรเสตูสอเทรพัฒน์ครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกชอบไปที่เพชรทองคำเดชเพชรสีทอง เบียด แต่ว่าดีกว่าเข้าแล้วตัวบังทุน ส่วนคู่ที่2ครับชอบไปที่ยอดกิตติทอเทพสุทินหมัดซ้ายศอกซ้ายวันนี้ลุ้นน้ำนอกได้อีกครั้ง เป็นทีเด็ดตัวแรกนะครับตัวที่2เพชรสมัยสอสมหมายวันนี้รวดเร็วกว่าฝีมือดีกว่าน่าจะไปก่อนจะพลิกแพ้ก็คือพลิกแพ้ราคาแพงหรืออาจจะม้วนเดียวจบได้นะครับเป็นทีเด็ดตัวที่2ส่วนมวยรองวันนี้คู่ที่4ครับเพชรเสตูสอเทรพัฒน์คู่ชกน้ำหนักมาขาดแถมต่อน้ำหนักแล้วรวมแล้วเกือบ4 ปอนด์ เป็นมวยที่น่ารองวันนี้นะครับ ท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่ข้างผมมาโดยตลอดร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันแบบสุภาพแบบเป็นมิตรขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ